ใครที่กำลังมองหากระบะ Ford Ranger ไปใช้งาน แต่มีงบจำกัด หยุดดูคันนี้ด่วนครับ เพราะนี่คือราคาที่ถูกที่สุดในรอบปี พบกับ Ford Ranger สองจุดสอง XLS เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเจ็ด สีดำดุดัน คันนี้เป็นรุ่น Open Cab แคปเปิดได้ ขึ้นลงสะดวกขนของสะใจ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร พันแกร่ง ทนทาน ดูแลรักษาง่าย ไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตร ใช้งานมาสมเหตุสมผล เครื่องเกียร์ยังฟิตเปรี๊ยะ ความพิเศษคือความอุ่นใจครับ คันนี้มี book service ครบ ประวัติชัดเจน มีกุญแจสำรองและยางอะไหล่พร้อมแม่แรงครบชุด ซื้อไปใช้งานต่อได้เลย ไม่ต้องปวดหัวตามเก็บงาน และที่พีคที่สุดจนผมต้องขยี้ตาดูราคาอีกรอบ คันนี้เสนอขายเพียง สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทคุณพระ ราคานี้ปกติได้แค่รถเก๋งปีเก่าๆ แต่นี่คุณได้ Ford Ranger ปี สิบเจ็ด ครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สี่พัน กว่าบาท เจ็ดสิบสอง งวด ผ่อนถูกกว่ามอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์อีกครับพี่น้อง เอาไปวิ่งงานขนของแป๊บเดียวคืนทุนกำไรล้วนๆ กระบะสีดำปี สิบเจ็ด ผ่อน สี่พัน แบบนี้ บอกเลยว่าใครไวคนนั้นได้ครับ ราคานี้อยู่ไม่ข้ามวันแน่นอน รีบทักมาจองด่วนก่อนจะเสียใจที่พลาดของถูกครับ